เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง เล่าเรื่องพระสีวลี มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากอมตะธรรมประเทศไทย เล่าโดยหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ฟังจบแล้วกรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ในสมัยพระพุทธเจ้า องค์นี้เป็นที่หนึ่ง หมายถึงพระสีวลี ท่านจึงยกเอตทัคคะ คือเลิศในทางความมีอดิเรกลาภ เครื่องสักการะบูชา จตุไทยทาน มีมากนะองค์นี้ นี่พระสีวลี องค์หนึ่งเลิศทางหนึ่งหนึ่ง อย่างพระสารีบุตร ผู้เลิศทางปัญญา ฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน พระสารีบุตรนับได้ทุกเม็ด สามารถนับได้ องค์อื่นนับไม่ได้ แต่พระสารีบุตรสามารถนับได้ นี่อัตโนมัติ เขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์ แต่ว่าคอมพิวเตอร์ของธรรมไม่ได้เหมือนโลก ละเอียดไปกว่านั้น แม้เช่นนั้นยังถูกตำหนิจากพระพุทธเจ้า ไอความรู้ของเธอขี้ประติ๋ว เราตถาคต ฝนตกตั้งกับตั้งกันนับได้หมด นั่นล่ะ ธรรมชาติที่รู้จริงๆอย่างนั้น ไม่ผิดไม่พลาด นั่นล่ะ พระญาณอย่างทราบ ทางนี้เขาเรียกคอมพิวเตอร์ นี่คอมพิวเตอร์ของธรรมเป็นอย่างนี้ คอมพิวเตอร์ของพระพุทธเจ้าใช้มากับพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ กับบรรดาสาวก ผู้มีความเชี่ยวชาญทางไหนก็เป็นคอมพิวเตอร์ทางนั้น ประจำองค์ท่านเป็นประจำอย่างนั้น ทางเราปัจจุบันเขาเรียกคอมพิวเตอร์หรืออะไร คอมพิวเตอร์ของธรรมเป็นอย่างนั้น คิดดูสิ ฝนตกตั้งกับตั้งกัน นับได้หมดทุกเม็ด ตกมากขนาดไหน นับได้หมดไม่เคลื่อนคลาด นี่พระสีวลีท่าน ก็อติเรกลาภมากเหมือนกัน จนพระพุทธเจ้าท่านหาอุบายยกชมเชย คือพระเรวตะ เป็นน้องชายของพระสารีบุตร ท่านชอบอยู่ในป่าในเขาเป็นประจำ ทีนี้พระพุทธเจ้า เราอยากไปเยี่ยมพระเรวตะ พระอานนท์ก็ทูลถามว่า จะไปได้อย่างไร อยู่ในป่าในเขาลึกๆ อาหารการกินจะมีมาจากที่ไหน มีแต่ป่าแต่เขา จะหาอยู่หากินได้ยังไง โคจรบิณฑบาตมาก ยากอะไร เราก็เอาพระศิวลีไปด้วยสิ พระพุทธเจ้าทรงรับสั่ง ถ้าพระศิวลีไปนี่ มาทุกแห่งทุกหน ทุกทิศทุกทางเทวบุตร เทวดามาทั้งนั้น นี่ฤทธานุภาพบุญของท่านนะ จึงเรียกว่าพระศิวลีเป็นผู้เลิศเลอในเรื่องอติเรกลาภมาก ไปที่ไหน ทั้งเทวบุตรเทวดา อินพรหมมนุษย์มนา กราบไหว้บูชา ถวายเครื่องสักการะบูชา มันต่างกันอย่างนั้นน่ะ นี่พูดถึงเรื่องอดีตของท่าน ท่านทำไม่ถึงมีอติเรกลาภมาก ท่านเป็นนักเสียสละ ถึงไหนถึงกัน ตลอดมาเป็นนิสัยกว้างขวาง การบริจาคทานไม่อัดไม่อั้น ไม่กลัวหมด ทำมาตลอดประจำนิสัยของท่าน ทีนี้วาระสุดท้ายมา เป็นพระอรหันต์แล้ว นี่เป็นครั้งสุดท้าย ท่านจะไม่มาเกิดอีก มาตายอีก ความเลิศเลอของท่านจึงแสดงให้โลกเห็น พระศิวลีไปที่ไหน เกลื่อนไปด้วยเครื่องจตุปัจจัยทยทาน ทั้งเทวบุตรเทวดา อินพรหม เด่นกว่าเพื่อน เด่นกว่าบรรดาสาวกทั้งหลาย บรรดาสาวกทั้งหลายก็มีแต่ว่าองค์นี้เด่นกว่าเพื่อน จึงยกให้เป็นเอตทัคคะเลิศทางนี้ ไม่ใช่เหล่านั้นท่านไม่มี มีเหมือนกัน แต่องค์นี้เด่นกว่าเพื่อน อดีตชาติของท่านเป็นนักเสียสละ แม้แต่ไปเป็นสัตว์ก็เป็นหัวหน้าสัตว์ เป็นมนุษย์นี่ ก็เขาต้องมาเชิญท่านไปทำบุญให้ทาน ทีนี้เวลาผลสุดท้ายที่ท่านบรรลุพระอรหันต์เรียบร้อยแล้ว ผลบุญของท่านประจักษ์ไปที่ไหน เกลื่อนไปหมด พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์